ครับวันนี้
ในวันนี้ก็
มันเต็มที่แล้วครับเพราะว่า
เล็กกว่าเยอะด้วย
ราคามันทำไงมันก็ไม่มาครับ
ขึ้นมานี่แพงเหลือเกินเนาะ
ใช่มันแพงต่อแพงคราวนี้ก็ต่อยาวเลยคราวนี้ทำยังไง
หน้าเสือบรรยากาศ
ใช่
เป็นรองหมด
ไป
เคยชนะมาด้วย
เคยชนะมามวยรอบรากหญ้า ครับ
อืม
ทั้งมวยรอบรากหญ้าเขาให้เป็นยกอ่ะ
ครับ
ไอ้นี้ไอ้นี่แบบรวบรัด
ใช่ไหมล่ะ ใช่รวบเออเขาสรุปอะ
<laughs> รวบรัด สรุปผล
สรุป
รวบรัดเอา
ถ้าเรามองสามยกเราก็ไม่ได้แพ้ใช่ไหมแต่ว่าอย่างนี้เขาเขาไม่ได้ให้เป็นยก
ราคาบรรยากาศครับ
ใช่ครับ มันก็ยาก
ยาก
ครับ
ชนะได้ก็เหนื่อยหน่อยเนาะ
ครับต้องนับอ่ะต้องได้นับอ่ะนะ ได้นับได้อาการอะไรเงี้ย เด็กมันก็ทำเต็มที่แล้ว
น้องก็สู้เต็มที่แล้ว
ครับ ครับเพราะรักบรรยากาศมันไปหมดแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้บรรยากาศหน้าเสือสำคัญค่รับผม
ใช มันไม่มีใคร
เป็นไงบ้างน้องวันนี้
มันไม่มีตัวรองมันก็มีตัวฮึด
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็เสียใจอยู่ครับ
จะได้อยู่ มันเป็นไงเพราะอะไรเพราะ มันไล่ยากไหมหรือว่ายังไง
มันทำไงก็ไม่มาครับ
ถ้าไม่มามันก็ ทำจนท้อ
เดินแล้วเดินอีกแล้ว
อืม
บรรยากาศมันคือว่า หมดสามยกเราบางครั้งเราก็ เราเมื่อว่าถ้าเราตามเทรนเนอร์เรามองเราไม่แพ้ใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้จะสอนยังไง
แบบน่าน่าน่าจะมีลุ้นมีเฮมีฮากันบ้างอ่ะให้บรรยากาศ
ใช่ถ้ามี วีเอ มีคนมาอัดฉีดว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะมันจะสนุกครับผม
มันมาอัดฉีดตั้งแต่ยกสามเราก็จะรู้ว่าเราแพ้บางครั้งเราไม่รู้ว่าเราแพ้ไง
อันนี้เงียบเก็บทำไปก็เงียบก็ท้อครับนักนักมวยก็ท้อแท้ครับผม
บางครั้งอ่ะ ใช่มันทำเงียบเกียบอ่ะใช่ ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันแพ้หรือชนะวะเนี่ย
อ่ะวันนี้อยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอโทษลูกพี่ครับ ขอโทษแฟนมวยทุกคนครับ ก็ไฟต์หน้าจะเอาให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผมอ่ะฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามไฟต์ต่อไปหน่อยครับ
ก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามนะครับ ก็ไฟต์หน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม